เกินต้านทานมากๆค่ะ อีเรียมซิงโกยเงินไม่หยุดเบลล่าขึ้นแทนว่าที่นางเอกร้อยล้านแล้วล่ะค่ะยังคงโกยเงินรายได้อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับภาพยนตร์ adventure comedy เรื่องล่าสุดนี้อย่างเรื่องอีเรียมซิงค่ะฝีมือของผู้กำกับฝีมือดีอย่างพึกเอมารุจิหลังจากเปิดตัวได้สวยวันแรกคว้าทะลุไปถึงสิบสองล้านค่ะติดอันดับหนึ่งในคำค้นหาของ Google อีกด้วยและยังได้รับคำชมกันอย่างท่วมท้นว่าสนุกฮาจนน้ำตาเล็ดเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะอีเรียมที่นำแสดงโดยสาวเบลล่ารานีนี้แหละค่ะเปิดมิติใหม่ของนางเอกไทยที่ทำได้ทุกอย่างรวมทั้งความฮาของนักแสดงอย่างแพทณปภา โอ๊ตปราโมทย์ คอมชวนชื่นบอลเชิญยิ้มโรเบิร์ตสายควันและเดียลิสที่พอรวมๆกันแล้วเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าบันเทิงจริงค่ะล่าสุดรายได้ยังทะยานอย่างต่อเนื่องทะลุไปถึงสี่สิบล้านบาทแล้วล่ะค่ะส่งให้สาวเบลล่ารานีนั้นเตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้านรายล่าสุดของวงการภาพยนตร์ไทยสำหรับอีเรียมซิงเป็นภาพยนตร์แบบ adventure comedy ว่ากันด้วยเรื่องของอีเรียมเจ้าแม่ตัวอิจฉาประจำหมู่บ้านของบางน้ำกร่อยค่ะซึ่งคนที่เรียมอิจฉาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นแรมนั่นก็คือที่แสดงโดยสาวแพทณปภาพี่สาวของเธอนั่นเองเป็นเพราะว่าแรมนั้นสวยงามกว่ากริยามารยาทอ่อนหวานแถมยังทำขนมอร่อยเป็นเลิศผิดกับเรียมที่วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นอยู่กับฟักทองผู้เป็นทั้งเพื่อนและญาติสนิทและยังชอบไปฝึกวิชาการต่อสู้จากกลุ่มเพื่อนซี้ต่างวัยอย่างสอนที่แสดงโดยคอมชวนชื่นและโตโรเบิร์ตสายควันและหมอที่รับบทโดยบอลเชิญยิ้มอีกด้วยค่ะความต่างราวกับฟ้าและเหวเลยล่ะค่ะระหว่างเรียมกับแรมทำให้ชาวบ้านนั้นต่างเอาเรียมไปเปรียบเทียบกับแรมอยู่ในทุกเมื่อเชื่อวันทำให้เรียมยิ่งอิจฉาและหาเรื่องแกล้งพี่สาวตัวเองอยู่ตลอดทำให้แม่จานต้องมาด่าตีบ่อยครั้งค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะว่าการมาถึงของโจรโฉดนามแก๊งโจรฟันแดงโจรฟันแดงนั้นเป็นกลุ่มโจรสามคนที่มีคาถาอาคมอันร้ายกาจค่ะที่มาจับตัวแรมและแม่ไปการผจญภัยของแก๊งเรียมซิงจึงได้เริ่มต้นขึ้นแก๊งเรียมซิงจะพาคนบ้านเรียมนั้นหนีให้รอดจากน้ำมือของโจรร้ายได้หรือไม่ทั้งหมดจะมีชีวิตรอดปลอดภัยกลับบางน้ำกร่อยได้อย่างไรไปหากระจายกันได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ